สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น นี่ขุดตอยางพาราแล้วก็ดันออกไปครับ รับจ้างขุดแล้วก็ดันด้วย ดันไปกอง มุมสวนครับหรือว่า ถ้าจะใช้รถไถก็ ยากครับค่อยๆดันไปดีกว่า ถ้าใช้แทรกเตอร์นี่สบายเลย เออหรือใช้บูลโดเซอร์น้องเนาะ ถ้ารถไถนี่ก็ดันได้เหมือนกันครับแต่ต้องใหญ่ๆถ้ารถเล็กก็ลำบาก kobelco เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด หรือว่าตัวท็อปนะครับโอ้มาไม่ทัน เล่นไปซะ โอ้ตรงนี้น่าจะยี่สิบไร่ได้มั้งครับ ไม่ถึงก็ใกล้เคียงพี่น้อง ขับโดยจันโอ้ ไปย้ำไปย้ำขับวันนี้ ไปย้ำขับครับ ซื้อตัวมา อ่ะ ดันไปเรื่อยแล้วพี่น้อง หมายถึงว่าเคลียริ่งครับ ดึงออกมาแล้วก็เป็นกองกอง แล้วก็โยนไปเรื่อยครับ ไว้ไว้มุมนู้นที่จริงขายได้ครับขายได้ โซนบุรีรัมย์ยังไม่มีใครรับซื้อนะ เรื่องตอยางเนี่ย ถ้าวิ่งก็วิ่งไกลครับก็เลยไม่คุ้ม ต้องเอาไปแถวสระบุรี มันก็ไม่คุ้มกันครับ นะ ไม่มีโรงงานรับซื้อนะครับ ถ้าเท่าแก่ภาคใต้ดูอยู่ครับนะ จะมาทำธุรกิจโซนบุรีรัมย์ได้ครับนะรับซื้อ อ่าตอ ตอไม้ยางพาราครับหรือว่ายูคาลิปตัสนะ ได้เหมือนกันอ่ะ ตัวนี้นี่เบียดเบียด อ่าน่าจะแกะมา แกะมาเกือบเกือบสามปีแล้วพี่น้องนะครับ สำหรับ kobelco เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด ค่าตัวนี่ สามล้านนิดๆครับปัจจุบัน สิบสี่ตันกับสองร้อยกิโลกรัมครับ น้ำหนักปฏิบัติ ปฏิบัติการของเขา ใบแท็กเจ็ดสิบเซน roller เจ็ดตัวครับ carrier สองเป็น แอล ซี ก็จะ carrier สองครับนะ อ่า roller นี่เจ็ดตัวหรือว่าลูกกลิ้ง roller แปลว่าลูกกลิ้งนะพี่น้องคือมันกลิ้งได้รอบตัวเอง แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด รุ่น สิบเอ็ด ก็ ซี เจ เจ พี่น้อง ซี เจ เจ เป็น Isuzu ซี เจ เจ อ่า โอ้ มีไอ้ ต่อยางมันติดฟันอยู่ หรือว่าถ้ารหัสเต็มก็ จี จี สี่ เจ เจ หนึ่ง เอ็กซ์ เค เอส เค ขีดศูนย์สอง พลังมาก็ แปดสิบเก้า พลังมาครับ ปั๊มคาวาซากิ เค ห้า วี นะครับ สรุปก็ เค ห้า วี พี่น้อง บางทีพูด เค เจ็ด เนาะ <laughs> ไม่ว่ากัน ถ้าเป็น สองร้อย ก็น่าจะ เค เจ็ด ตัวเดิน เนปเจสโก้ครับ ใบแท็ก เจ็ดสิบ เซน อ่า เฟรมเป็นตัว X เสริมด้วยเหล็กสองแฉกครับ กันล้อนำอ้าเมื่อถูกใช้งานนานๆ สีมิลสีมิลไฟท้ายวิบวับวิบวับ สไตล์ของ kobelco ครับ นี่ก็น่าจะไร่ละพันเจ็ดนะ ไร่ละพันเจ็ดร้อย เอ๊ะอาจจะสองพันหรือเปล่าเคลียริ่งด้วยครับนะ ขุดแล้วก็ต้องทอยให้ด้วย หรือว่ากองให้เขา สี่มิล boom arm เชื่อมนอกเชื่อมในครับ เสริมด้วยแผ่นเหล็กและก็สามแฉกอ่ะดันไปค่อยๆครับนะ ไอ้เมื่อคืนฝนตก จะเกี่ยวข้าวน้อง จะเกี่ยวข้าวฝนดันตกด้วยนะ ดูครับนะข้าว มันก็ทำนานะ เมื่อกี้เห็นคูโบต้าอยู่คันหนึ่งอยู่ครับ ร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด ตัวท็อป เก่งก็เก่งนิรภัยนะพี่น้อง แข็งแกร่ง ข้างในแอร์เย็นฉ่ำเบาะกว้างขวาง เครื่องเสียงที่ชาร์จมือถือเรียบร้อยครับ เครื่อง Made in Japan ครับ เครื่องยนต์ อ่าแพ ปั๊มตัวเดิน โป๊ะสวิง หรือว่ามอเตอร์สวิง แต่ว่าประกอบเมืองไทยนะครับนะ สำหรับ kobelco ดูแลโดยอาริยะอิควิเมนต์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย อ้าวเดินดันครับเดินดัน <laughs> เออ อ่าปลายำก็ ใจเย็นครับ วันนี้ให้มาขับให้หนึ่งวัน น้องแชมป์ไม่อยู่ ลาพักร้อนหน่อย ช่วงนี้ร้อนเหลือเกิน รุ่นสิบเอ็ดดูได้น้องตรงตะแกรงนะตะแกรงตะแกรงจะเป็นวงกลมนะครับเนี่ย ตรงที่เปิดตรงปั๊มเนี่ย ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรสำหรับบุงกีของเขา บุงกีภาษาอังกฤษก็ bucket นะครับ นี่ห้าฟัน ก็รถยังรออยู่นะ โอ้ ดินนี่ร่วนซุยครับ เห็นบอกว่าจะปลูกจะปลูกมันมั้งเนี่ย จริงๆปลูกมันก็ได้ครับนะน้ำไม่ท่วม หรือว่าจะปลูกอ่าอินทผลัม ตรงนั้นปลูกปาล์มไหมน้องนะสวนปาล์ม โซนนี้มีทั้งปาล์มแล้วก็ข้าว แล้วก็ยางพาราแล้วก็อ้อยครับนะนู่นอ้อยทางนู้น อ๋อ โอ้แกเอาไม้ขวาง ไอเดียดีครับ ส่วนสแตนเลสนั่นก็แต่งเพิ่มครับ สองข้าง แล้วก็ไฟท้ายไฟไฟส่องหลัง ใส่เพิ่ม บัน ที่วางรองเท้าใส่เพิ่มครับ เครื่องยนต์ก็วัดรอบ สองพัน รอบอ่า สองพัน รอบต่อนาทีครับสำหรับ สี่ เจ เจ ถ้าเป็นรุ่นซูเปอร์รุ่นซูเปอร์ซูเปอร์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ็ม ในรุ่นแปดใช้ อ่ามิตซูบิชิครับ ดี โอ ซี เอฟ อาร์ รุ่นสิบเอ็ดก็ใช้ สี่ เจ เจ กระโดดมา สี่ เจ เจ ครับ แต่ถ้าเป็น สองร้อย เอส เอ็ม นะครับ เอส เอ็ม กับอ่า Mark สิบ ก็ใช้ Hino ครับ เจ โอ ห้า อี ที จี เป็นสี่สูบเหมือนกันครับ แบบ common rail อันนี้ก็ common rail นะพี่น้อง อ่า อ่า ตัว Hino ครับนะ รถใหญ่ๆถ้ารถเล็ก อ่าสำหรับ Kobelco ก็ถ้ารถใหญ่ๆก็ใช้ Hino ครับนะ อ่า ชมไปบนไปก็ชาติเจริญทรัพย์นะครับรุ่นนี้ก็ไปประหยัดเชื้อเพลิง ทำงานลักษณะนี้ก็น่าจะประมาณวันละ สองพันห้าร้อย ครับน่าจะโอเค น่าจะอยู่หมัด เคลื่อนย้ายสิบล้อก็ผ่านสบายครับ โอ้ นี่ครับไม้นี่เขากองพี่น้องนี่กองไว้นี่ ขอบขอบ โอ้โพนนะพี่น้องโพนนะ โพนบางไง เอ๊ะมีต้นอะไรนะ ต้นไม้ใหญ่มากเลย อ่ะ ดูการทำงานช่วงล่างยังเปรี้ยครับ เอ๊ะคันนี้นี่น่าจะ ประมาณ ห้าพัน ชั่วโมงครับ ประมาณ ห้าพัน ครับ อ่ะ เดินดันไป บั้นท้ายจะใหญ่ครับนะใหญ่กว่า Super X เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ รุ่นแปด ใบแท็กเจ็ดสิบก็จะกว้างอยู่ครับ ก็เขียนว่าอาริยะ Equipment <laughs> นะครับก็โกบิโก้ครับ ดูแลโดยอาริยะ ตั้งแต่ต้นตระกูลนี่เริ่มแรกๆนี่ Mark One นะพี่น้อง Mark One จนถึง Mark สิบเอ็ดเนาะ Mark Four กับ Mark Seven ไม่มีครับ อ่ะ ไอ้รุ่นเจ็ดรุ่นรุ่นสี่เจ็ดเก้าเก้าก็ไม่ไม่กระโดดเป็นสิบเอ็ดนะนะรุ่นสิบแล้วเป็นรุ่นสิบ รุ่นแปดแล้วเป็นรุ่น รุ่นสิบเอ็ดเนาะ แต่อาจจะไล่เป็นซูเปอร์เนาะ Super Super อาจจะรุ่นแปดนะครับถ้าเป็นไปได้ ซุ Super X นี่เป็นรุ่นสิบเนาะ รุ่นเก้า เอ็กซ์ เอ็ม เป็นรุ่นสิบ แล้วก็เป็นรุ่นสิบเอ็ดตัวนี้ครับนะถ้าไล่แบบแบบบ้านๆนะพี่น้องแต่จริงๆก็เป็นรุ่นแปดแล้วก็โดดมาเป็นสิบเอ็ดเลย ก็ไม่เป็นไรครับ ต้องดูที่ serial เขานะครับ serial เพจ ก็เป็นรถตระกูลญี่ปุ่นนะพี่น้อง ค่อนข้างจะมีความเร็วสูง แล้วก็เป็นรถตลาดอีกค่ายหนึ่งครับที่ได้รับความนิยม ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับ ไม่ว่าจะขุดสระได้หมดน้องขุดสระลึกก็ได้ จะเคลียริ่งจะขุดตอ ได้หมดครับ ขุดคลอง ขุดร่องน้ำ ปลาหยำจัดให้ครับ โอ้ดูข้าวตรงนี้นี่ ใกล้จะสุกแล้ว ดันมีพายุเข้าครับสิบสี่ สิบห้า สิบหก พายุเข้าก็ทำให้ มีผลต่อชาวนาครับช่วงนี้ข้าวสุกโอ้ยตากข้าวนี่มุนอุ้ยปุ้ยเบิดพี่น้องเอ้ย ต้องวิ่งซื้อตะข่ายวิ่งซื้อพลาสติกมาคลุมเปียกหมดไปงั้น รถเกี่ยวก็เกี่ยวไม่ได้ครับหยุด รถเกี่ยวเนี่ยจะไม่ชอบฝน <laughs> อ่ะ สนใจโกบิโก้ก็อาริยะจัดให้ครับ หรือว่าเข้ามาดู YouTube หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck รายได้ก็ จริงๆก็ บวกลบคูณหาร อ่าวันละห้าหกพันก็อยู่ได้แล้วพี่น้องนะ แต่ว่าค่ารถนั่นก็ตกคันนี้น่าจะวันละพันกว่าบาทครับนะ เอาเรียบร้อยเดี๋ยวไปตั้งลำใหม่ สนใจดูได้ครับ YouTube หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ปรึกษาได้ทุกเรื่องพี่น้อง ยกเว้นเรื่องเงิน ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ